สรุปเนื้อหาพุทธวจนะ หัวข้อ หยุดเลือกพระ ถ้าอยากได้บุญแบบ Unlimited ความลับของสังฆทาน คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่เวลาจะทำบุญต้องคอยส่องดูว่าพระองค์นี้น่าเลื่อมใสไหม หรือต้องเจาะจงถวายเฉพาะครูบาอาจารย์ดัง ๆ เท่านั้น ถ้าใช่ คุณอาจกำลังพลาดโอกาสได้รับบุญมหาศาลแบบไม่มีประมาณไปอย่างน่าเสียดายครับ พระพุทธเจ้าตรัสบอกพระอานนท์ไว้ชัดเจนว่า ทักษิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์หรือสังฆทาน มีผลนับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ และพระองค์ไม่สรรเสริญปาติปุคลิกทาน คือการให้แบบเจาะจงตัวบุคคล ว่ามีผลมากกว่าสังฆทานโดยปริยายใด ๆ เลย แม้ในอนาคตจะมีภิกษุที่ศีลไม่ครบ คือมีแค่ผ้าเหลืองพันคอ แต่ถ้าเราตั้งใจถวายอุทิศให้เป็นของสงฆ์ส่วนรวม ไม่เจาะจงให้ใครคนใดคนหนึ่ง ผลบุญนั้นก็นับประมาณไม่ได้อยู่ดีครับ How to วันนี้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ครับ เตรียมของให้ประณีตตามกำลัง เมื่อเจอพระอย่าเพ่งเล็งว่าเป็นใคร ให้ตั้งจิตว่า ข้าพเจ้าขอถวายแก่สงฆ์วางของลงหรือประเคนด้วยความเคารพในความเป็นทีมพระพุทธศาสนา ไม่ใช่แค่บุคคล เพียงเท่านี้บุญของคุณก็จะขยายใหญ่แบบ Unlimited ทันทีครับ